สถานที่ต่อไปที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความเชื่อเรื่องการขอพรความรักมายาวนาน และเป็นศูนย์รวมศรัทธาของคนทั่วสารทิศ ที่นี่ถูกกล่าวขานว่าเป็นเทวสถานสำคัญของชาวฮินดู ที่โดดเด่นด้านการขอพรเรื่องความรัก และเป็นที่นิยมของคนทุกศาสนาอย่างมาก วัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือวัดแขกสีลมกลางกรุงเทพ คลิปนี้ผมจัดทำเพื่อให้ความรู้ และเล่าที่มาที่ไป ไม่ได้มีเจตนาชี้นำความเชื่อ ขอให้ผู้ชมผู้ฟังใช้วิจารณญาณและตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเคารพต่อความเชื่อทุกศาสนาด้วย ประวัติโดยสังเขปของพระแม่อุมาเทวี วัดพระศรีมหาอุมาเทวี เป็นเทวสถานที่มีความเก่าแก่กว่าร้อยปี สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าโดยชาวทมิฬนาทูจากอินเดียใต้ที่อพยพรกรากมาอยู่ที่สีลม ก่อนร่วมมือกันสร้างเทวาลัยเพื่อสักการะองค์พระแม่อุมาเทวี จากเดิมเป็นเพียงศาลไม้ใต้ต้นสะเดาจนต่อมามีการแลกซื้อที่ดิน แล้วสร้างเป็นเทวสถานอย่างถาวร จนกลายเป็นวัดแขกสีลมที่เรารู้จักในทุกวันนี้ สถาปัตยกรรมของวัดโดดเด่นด้วยศิลปะแบบอินเดียตอนใต้ สีสันสดใสประดับประดาด้วยรูปเทพนับร้อยองค์ สวยงามจนกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของกรุงเทพ พระแม่คือพระชายาของพระศิวะ ผู้เป็นหนึ่งในมหาเทพ ตามความเชื่อ พระแม่ถือเป็นเทพีแห่งความเมตตา ความรัก ความงาม และพลังอำนาจ มีผู้คนจึงนิยมเดินทางมาขอพรเรื่องความรักให้สมหวัง และยังขอพรในเรื่องครอบครัวการงานความสำเร็จ และความมั่นคงในชีวิต องค์ท่านทรงเป็นเทพมารดาแห่งสรรพสิ่ง พาหนะคือเสือ อันสื่อถึงพลังอำนาจ ความกล้าหาญ และการคุ้มครองปลอดภัย ส่วนอาวุธประจำกายคือตรีศูล อันหมายถึงการขจัดทุกข์ภัยอุปสรรคใดๆ ผู้ศรัทธาส่วนใหญ่จะเริ่มต้นจากลานหน้าเทวสถาน โดยเตรียมดอกไม้ มะพร้าว กล้วย หรือผลไม้ที่ตนศรัทธา มีข้อสำคัญที่ต้องรู้คือ ต้องสวดบูชาพระพิฆเนศก่อนเสมอ จึงค่อยตั้งจิตอธิษฐานให้พระแม่อุมาเทวีตามลำดับ นี่เป็นธรรมเนียมของศาสนาฮินดูที่ดำเนินสืบต่อกันมาช้านาน หลังตั้งจิตอธิษฐานเสร็จ ให้นำถาดของไหว้นำไปให้พราหมณ์หน้าประตูโบสถ์ พราหมณ์จะทำพิธีถวายแด่องค์พระแม่ จากนั้นจะคืนบางส่วนให้เราเพื่อเป็นสิริมงคลติดตัวกลับบ้าน ก่อนก้าวออกจากโบสถ์ควรไหว้ลาพระแม่อีกครั้งเพื่อความสมบูรณ์ของการบูชา แม้แต่ละคนจะตั้งจิตอธิษฐานที่ต่างกัน แต่สิ่งที่มักจะใช้สื่อในความรักสำหรับที่นี่มีเคล็ดลับคือ ดอกไม้สีแดงหรือสีเหลือง ขนมหวานอินเดีย ผลไม้ที่มีรสหวาน โดยผู้ศรัทธามักตั้งจิตถึงความรักในรูปแบบที่ดี ความรักที่มีคุณค่า การเคารพซึ่งกันและกัน และขอให้ชีวิตคู่พบความสัมพันธ์ที่มั่นคงและเข้าใจกัน ทั้งหมดนี้คือความเชื่อที่สืบทอดกันมามาช้านาน เป็นการสร้างกำลังใจในคำอธิษฐานที่งดงาม ปัจจุบัน วัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือวัดแขกสีลม ยังเป็นเทวสถานที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และศรัทธาที่งดงาม ไม่ว่าคุณจะมาขอพรเรื่องความรัก ความสำเร็จ หรือความสงบในใจ สิ่งสำคัญที่ควรยึดถือคือการตั้งมั่นอธิษฐานอย่างบริสุทธิ์ และเชื่อในความดีที่เราหมั่นสร้างทุกวัน ขอให้ทุกพรของคุณสมหวังในเวลาที่เหมาะสม และขอให้ความรักของคุณและครอบครัว งดงาม สวยงาม อย่างอ่อนโยนในชีวิตของทุกคน ผมต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์วิกิพีเดียสารานุกรมเสรี และเว็บไซต์ศิลปวัฒนธรรมขอบคุณครับ ระหว่างเล่าหากผมผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับ